ปมดราม่าพระเขื่อนโดนชาวเน็ตถามแรงเป็นบัณเฑาะก์บวชได้หรือ ในประเด็นนี้ทีมข่าวคมบันเทิงของเราได้รับความกรุณาเมตตาจากพระสงฆ์ผู้ใหญ่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับประเด็นดราม่าบัณเฑาะก์ พระคุณเจ้าได้อธิบายแบบกระชับว่าคำว่าบัณเฑาะก์หรือบุรุษลักเพศหมายถึงคนเพศบกพร่อง ซึ่งคนเพศบกพร่องในที่นี้หมายถึงคนที่มีความเบี่ยงเบนโดยกำเนิด คือเขามีใจเป็นหญิงจนไม่สามารถข่มความเป็นหญิงนั้นได้เลย หรือคนแปลงเพศ หรือมีหน้าอกเหมือนสตรีแล้วนั่นเอง เทียบกับขันทีในยุคก่อน หรือมีเพศสองอย่างในคนเดียว แต่ถ้าหากบุคคลที่ต้องการบวชนั้น เป็นบุรุษเพศสมบูรณ์ หรือบ่งว่าเป็นบุรุษที่สามารถบวชได้ ไม่ได้เกิดปัญหาแต่อย่างใด โดยหากย้อนกลับไปในประเด็นดังกล่าวนั้น อดีตผู้ครองตำแหน่งมิสทิฟฟานี่ สองพันเก้า อย่างอดีตพระแจ็คสรวี ก็เคยสละแล้วซึ่งกิเลส และเข้าศึกษาพระธรรมอยู่นานหลายปี ก่อนที่จะสึกออกมาใช้ชีวิตทางโลก ซึ่งพระเขื่อนนั้นได้เข้าพิธีอุปสมบทแบบเรียบง่าย หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเพื่อทดแทนพระคุณพ่อแม่ โดยได้รับฉายาทางธรรมว่า ฐานสัมปันโน ทางทีมข่าวคมบันเทิงขอร่วมอนุโมทนาบุญอีกครั้ง